สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้เราก็จะมาเรียนกันในเรื่องของหลักธรรมนะต่างๆ ก่อนอื่นเลยนักเรียนรู้จักคำว่าพระรัตนตรัยหรือเปล่า ว่าพระรัตนตรัยนั้นหมายถึงอะไรนะครับ ก็ตามรูปเลยที่เอามาใส่ให้ดูแล้วนะครับ พระพุทธ พระธรรม แล้วก็พระสงฆ์นะ ทีนี้เนี่ย พระพุทธ พระพุทธคือใคร เออ พระพุทธก็คือพระพุทธเจ้านะครับ ครูเชื่อว่าทุกคนรู้อยู่แล้วนะ พระธรรมก็คือหลักธรรมคำสอน พระสงฆ์ก็คือพระที่เราเห็นอยู่ทั่วๆไปนะครับ ที่เป็นนักบวชนะ อ่ะ มาดูต่อไป อ่ะ แก้วสามประการ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์นะครับ นี้เนี่ยเรื่องของบทสวดมนต์ก็จะมีบทสวดพระธรรมคุณด้วยนะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับ การพูดถึงความดีของพระธรรมนะครับ ว่าเออประเสริฐดีงามมากมายขนาดไหนนะครับ ก็คือตามบทสวดนี้ ซึ่งก็สวดเป็นภาษาบาลี เราก็ต้องมาแปลความอีกทีหนึ่งนะครับนะอ่ะสวากขาโตภควตาธัมโม พระธรรมเป็นคำสอนอันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วนะ สันทิฏฐิโก พระธรรมนี้ผู้ปฏิบัติตามจะเห็นได้ด้วยตนเอง อากาลิโก ไม่ขึ้นอยู่กับเวลา เอหิปัสสิโก ควรเรียกให้มาดู โอปนยิโก ควรน้อมนำเข้ามานะ ปัจจังเวทิตาโพวินโยหิตินะครับ อันนี้คือวินยูชนรู้ได้เฉพาะตน ซึ่งโดยรวมๆเนี่ยบทสวดนี้ก็จะหมายถึงว่า คำสอนเนี่ยพระพุทธเจ้าได้พูดเอาไว้เนี่ยมันดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็คนที่จะรู้ได้เนี่ยไม่ใช่แค่ว่าฟังอย่างเดียวนะ ก็คือต้องปฏิบัติตามด้วยตนเองนะ ถึงจะเห็นผล แล้วก็ไม่ขึ้นอยู่กับเวลา นั่นก็หมายความว่า ไม่ว่าจะ อนาคตจะไปแค่ไหน หลักธรรมพวกนี้ก็สามารถใช้ได้เสมอนะครับ ควรเรียกให้มาดูก็คือควรแนะนำให้คนอื่นรู้ด้วยนะครับเออประมาณนี้นะสำหรับเรื่องของธรรมคุณหกประการนะครับ อ่ะมาดูต่อไป ต่อไปเนี่ยเราก็จะขึ้นในเรื่องของหลักธรรมกันแล้วนะครับนะเรื่องของพระรัตนตรัยเนี่ยง่ายๆอยู่แล้วเรารู้นะครับ อ่ะ หลักธรรมหลักใหญ่ของเราเลยเนี่ยก็คืออริยสัจสี่นะครับ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรครู้อยู่แล้วแหละโอ้โหเป็นหลักธรรมแบบพื้นฐานมากที่เราเคยเรียนมาแล้วนะครับทุกข์ก็คือ ก็คือความทุกข์อ่ะไม่สบายกายไม่สบายใจนะครับสมุทัยก็คือสาเหตุของความทุกข์นั้น เออ นิโรธก็คือความดับทุกข์ก็คือหมดสิ้นทุกข์แล้วนะตอนนั้นคือรู้สึกสบายแล้วนะครับมรรคก็คือหนทางดับทุกข์ก็คือวิธีดับทุกข์เออ นักเรียนเข้าใจใช่ไหมว่าในการแก้ปัญหาต่างๆของเราเนี่ยสามารถใช้อริยสัจสี่ได้สมมุตินักเรียนสอบตกติดศูนย์อันนี้คือความทุกข์ของนักเรียนนะครับ เสร็จแล้วสมุทัยสาเหตุของทุกข์ นักเรียนติดศูนย์เพราะอะไร อ่านะครับ ต่อไปนิโรธนี่ก็คือการดับทุกข์ก็คือนักเรียนอาจจะแก้ศูนย์แล้วหรืออะไรก็ตามแต่นะครับมรรคหนทางดับทุกข์นั่นคือนักเรียนก็ส่งงานส่งการบ้านติดตามงานแก้ศูนย์อันนี้ก็คือหนทางดับทุกข์เมื่อนักเรียนแก้ศูนย์ผ่านแล้วนักเรียนก็จะสุขใจนะมีความสุขนั่นก็คือนิโรธได้บรรลุนะครับอันนี้คือสี่ข้อนะสำหรับพื้นฐานของอริยสัจสี่ อ่ะทีนี้เนี่ยในอริยสัจสี่เนี่ยในสี่หมวดเนี่ยก็ยังแยกออกเป็นหลักธรรมย่อยๆอีกนะครับซึ่งหลักเกณฑ์การแบ่งของเขาเนี่ยก็ตามนี้เลยที่ครูใส่ แผนผังมาให้นักเรียนดูนะครับทุกข์ก็คือหลักธรรมที่นักเรียนควรรู้ควรรู้นี่ก็หมายความว่าควรรู้อะรู้ว่าตอนนี้ฉันทุกข์อยู่อะ เออถ้าเกิดว่าแบบกำลังทุกข์แต่ไม่รู้ตัวเองเนี่ยคือเออชีวิตก็แบบว่า น่าสงสารนะครับนะอ่ะสำหรับหลักธรรมที่ควรรู้หรืออยู่ในหมวดทุกข์นั่นก็คืออาตายนะหกนะอาตายนะหกก็จะเป็นแค่เรารู้ไว้เฉยๆว่าอ่ะการ สัมผัสทั้งหกของเราเนี่ยประกอบด้วยการมองเห็นการดมกลิ่นการได้กินการได้ยินเสียงอะไรประมาณนี้นะคือรู้ไว้เฉยๆนะครับอันนี้คือหมวดของทุกข์ต่อไปหมวดสมุทัยหมวดสมุทัยก็คือสาเหตุของทุกข์ เออในเมื่อมันเป็นสาเหตุของทุกข์เราควรทำไหม เราก็ไม่ควรทำไงนะครับเพราะฉะนั้นมันคือหลักธรรมที่เราควรจะละละก็คือไม่ควรทำนะจะประกอบด้วยสามหลักธรรมสำหรับตอนมสองนี้นะนั่นคือกรรมอบายมุขสี่แล้วก็อกุศลกรรมบทสิบนะครับชื่อก็บอกแล้วเนาะทำเวรทำกรรมเออไม่ควรอบายมุขก็เกี่ยวกับสิ่งไม่ดีอกุศลอันนี้ก็ชื่อบอกแล้วก็คือมันก็คือรวมสิ่งไม่ดีอ่ะสามอย่างเนี้ยนะครับก็คือไม่ควรทำนะ ต่อไปนิโรธควรบรรลุอันนี้คือหลักธรรมขั้นสูงสุขสองนะครับสุขสองเนี่ยคือจะบรรยายเกี่ยวกับว่าความสุขเนี่ยมีอยู่สองประเภทอ่ะเดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะครับแล้วก็มรรคนะครับมรรคก็คือหนทางดับทุกข์เออในเมื่อมันเป็นวิธีที่จะทำให้เราดับทุกข์ได้เนี่ยก็คือเราควรปฏิบัติควรปฏิบัติในที่นี้ก็คือควรเจริญเออนะครับก็มีอยู่เยอะแยะเลยหกข้อนะครับอ่ะหกหลักธรรมที่เราควรรู้มงคลสามสิบแปด กุศลกรรมบทสิบเออเมื่อกี้นี่ควรละนี่คืออกุศลนะส่วนที่ควรเจริญหรือควรทำนี่คือกุศลนะกุศลกรรมบทสิบมัชฌิมาปฏิปทาดรุณธรรมกุญจิรติธรรมสติปัฏฐานอ่าเดี๋ยวค่อยมาดูกันว่ามันคืออะไรเอาเป็นว่าเราแยกประเภทหลักธรรมได้ตามนี้นะครับกรอบของอริยสัจสี่หลักธรรมที่ควรรู้คือรู้เฉยๆเอามาปฏิบัติอะไรไม่ได้นะครับ ควรละก็คือไม่ควรปฏิบัติอันนี้คือรวมสิ่งชั่วร้ายที่พระพุทธเจ้าบัญญัติเอาไว้ว่าเราไม่ควรทำนะ นิโรธก็คือหลักธรรมที่ควรบรรลุก็คือหลักธรรมชั้นสูงแบบว่าเราหลังจากที่เราปฏิบัติหลักธรรมหลายๆอย่างแล้วเราจะบรรลุพวกนี้นะครับสุดท้ายคือเยอะสุดเลยก็คือหมวดมรรคก็คือหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าเนี่ยระบุเอาไว้ว่าพวกนี้เราควรทำนะแล้วจะทำให้ชีวิตเรามีความสุขประมาณนี้นะครับ อ่ะทีนี้มาดูหลักธรรมแรกเลยนะครับอาตายนะหกเอออาตายนะหกคืออะไรมันก็คือสัมผัสทั้งหกของเราอะนะครับรูปเราใช้อะไรมองเห็นมองเห็นรูปต่างๆนั่นคือตานะครับ เสียงแน่นอนเสียงเราใช้หู กลิ่นก็ใช้จมูกรสก็ใช้ลิ้นสัมผัสก็คืออ่าผิวหนังต่างๆของเรานะครับอารมณ์ความรู้สึกนี่คือใช้ใจ นะครับนะใช้ใจในการรู้สึกนะเช่นเราคุยกับคนเนี้ยเรารู้สึกเลยว่าเขากำลังอารมณ์ไม่ดีกำลังโกรธกำลังเศร้านะครับก็คือต้องใช้ใจสัมผัสนั่นเองนะอันนี้คืออาตายนะหก หมวด ที่ควรรู้รู้ไว้เฉยๆอ่ะเราไปมาดูหมวดตัดไปนะครับอ่ะ อ่ะหมวดนี้ก็คือหมวดนี้ของนิโรธก็คือหลักธรรมที่ควรละนะครับคือกรรม เออ กรรมเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นสองประเภทนะครับ ก็คือกรรมดีกับกรรมชั่วนะกรรมก็คือการกระทำนะสำหรับกรรมเอ่อสิ่งที่ส่งเสริมกรรมดีก็คือสมบัติสี่นะ สมบัติสี่ ส่วนที่ตรงกันข้ามก็คือวิบัติสี่ก็คือกรรมชั่วนะสมบัติสี่ก็จะประกอบด้วยคติสมบัตินะ คติสมบัติในที่นี้ก็คือเอ่อสถานที่หรือว่าที่ที่เราอยู่เนี่ยมันเกื้อกูลให้เราทำความดีนะครับเช่นเราอยู่ในโรงพยาบาลอย่างเงี้ย มันก็จะตรงกันข้ามกับวิบัติสี่ เออสมบัติสี่นี่คือคติสมบัติส่วนวิบัติก็คือคติวิบัติคติวิบัติก็คือสถานที่กับสภาพแวดล้อมมันไม่เหมาะสมในการทำความดีนะครับเช่นเราอาจจะอยู่ในบ่อนการพนันอะไรแบบเนี้ยนะครับคือสถานที่มันไม่เหมาะสมและที่เราจะประกอบความดีความงามอะไรเนี่ยนะเอออันนี้ก็คือเรื่องของสถานที่คือหนึ่งนะ ต่อไปสมบัติสี่ข้อที่สองคือ อุปธิสมบัตินะครับข้อนี้เนี่ย ก็คือบุคลิกเอ่อบุค บุคลิกดีนะเออรูปร่างหน้าตาสวยงามท่าเดินสง่าผ่าเผยอะไรประมาณนี้นะครับส่วนตรงกันข้ามของวิเอ่อก็คือวิบัติวิบัติก็คืออ่าบุคลิกร่างกายพิกลพิการนะเดินพิกลพิการแบบว่า มองแล้วแบบคน มันมันมีแนวโน้มที่จะทำให้ถูกบูลลี่เนี่ยนะแล้วก็ทำให้จิตใจของเราเนี่ยเออดิ่งลงสู่ที่ที่ เขาเรียกอะไรอ่ะจุดที่มีโอกาสทำให้เราเนี่ยน้อยใจแล้วไปทำความชั่วได้ นะครับนะก็คนละอย่างกัน อ่ะต่อไปสามก็คือกาลสมบัตินะครับก็คือทำอะไรถูกที่ถูกเวลานะ ตรงข้ามกับการวิบัติก็คือทำอะไรไม่ถูกเวลาไม่ถูกจังหวะ นะ สี่ประโยคสมบัติทำเรื่องตรงกับสิ่งที่ต้องการตรงกันข้ามกับประโยควิบัตินะคะอันนี้คือทำสิ่งที่บกพร่อง นะพวกนี้ก็คือส่งเสริมให้เราทำความดีแล้วก็ส่งเสริมให้เราทำความชั่วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยที่เราควรเจริญก็คือสมบัติสี่ ส่วนวิบัติสี่คือควรละนะครับทำที่ควรเจริญก็คือมรรคนะครับทำที่ควรละเออเจริญก็คือมรรคนะส่วนละก็คือ สมุทัยนะอืม ต่อไปมาดูอบายมุขสี่นะครับ อบายมุขสี่ก็คือความพิมาความพินาศของทรัพย์ก็คือทำพวกนี้แล้วทรัพย์สินเธอจะมาลายหายไปอย่างรวดเร็วนะครับ หนึ่งก็คือเป็นนักเลงชายหรือนักเลงหญิง ก็คือเรียกว่า เป็นคนที่มั่วในกามนะครับเออ หมกมุ่นเกี่ยวกับเรื่องเพศนะ สองก็คือนักเลงสุราก็คือติดเหล้า ติดแอลกอฮอล์เครื่องดื่มมึนเมาต่างๆนะครับนักเลงพนัน นะอันนี้ก็คือติดการพนันเสี่ยงดวงต่างๆนะครับสุดท้ายก็คือการคบคนชั่วเป็นมิตรนะครับมีเพื่อนเลวเนี่ยก็จะพากันไปสิ่งไปทำสิ่งที่ไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราหลีกเลี่ยงสี่อย่างนี้ได้เนี่ยเราก็จะมีเงินเก็บนะครับมีทรัพย์สินแต่ถ้าเราปฏิบัติพวกนี้ทรัพย์สินเราก็จะร่อยหรอนะอืม อ่ารูปประกอบพวกนี้ก็คือ ตามนี้เลยนะครับเออ เป็นนักเลงหญิงนักเลงชายก็คือเกี่ยวกับการซื้อบริการทางเพศอะไรประมาณนี้นะครับอ่าการติดเหล้าติดการพนันนะครับแล้วก็มีเพื่อนแบบพาไปแว้นอะไรอย่างเงี้ยโดนตำรวจจับขึ้นมาก็เออก็โดนปรับโดนอะไรต้องเสียเงินค่าแต่งรถโอ้ยได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องเพื่อนเนี่ยสำคัญนะครับถ้าเพื่อนดีก็พากันไปดีถ้าเพื่อนไม่ดีก็คือพากันลงเหวไปนะครับเราก็ต้องเลือกคบเพื่อนดีๆนะอืม อ่ะ อกุศลกรรมบทสิบอันนี้ก็อยู่หลักธรรมที่ควรละอยู่ก็คือไม่ควรปฏิบัตินะครับอกุศลกรรมบทสิบก็จะมีอยู่สิบข้อโดยแบ่งออกเป็นสามประเภทนั่นก็คือทางกายทางวาจาแล้วก็ทางใจ นะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูทางกายก่อนนะทางกายเนี่ยเขาก็จะให้การบัญญัติไว้ว่าสิ่งพวกนี้เป็นการทำชั่วทางกายการกระทำนะครับหนึ่งก็คือการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเออรวมถึงการเบียดเบียนทำร้ายสิ่งมีชีวิตอย่างอื่นด้วยนะเออถึงแม้ว่าไม่ได้ฆ่าก็ตามแต่ว่าถ้าทำให้สิ่งมีชีวิตอื่นเนี่ยได้รับความยากลำบากก็ถือว่าผิดข้อนี้แหละนะครับสองการลักทรัพย์นั่นคือการขโมยนะสามประพฤติผิดในกามเออมีสามีภรรยาหลายคนมีชู้มีกิ๊กอะไรพวกนี้นะครับเออก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรปฏิบัตินะ ทางเอ่อทางวาจานั่นก็คือ การพูดปดพูดคำหยาบเออพูดปดก็คือโกหกนะครับพูดคำหยาบคือด่าไปทั่วด่ากราดอะไรประมาณนี้ พูดส่อเสียดพูดส่อเสียดก็คือการยุยงให้เพื่อนๆหรือคนอื่นเนี่ยเขาแตกแยกกันเองนะครับ นะแล้วก็พูดเพ้อเจ้อก็คือมโนไปเรื่อยเปื่อยพูดแบบว่าไร้สาระนะนี่คืออันนี้ก็คือพูดเพ้อเจ้อนะ ทางใจทางใจก็จะมีอยู่สามอย่างนั่นคือมีความโลภพยาบาทความพยาบาทคืออาฆาตแค้นนะนะคือการพยาบาทนะแล้วก็คือการเห็นผิดสุดท้ายคือการเห็นผิดเห็นผิดเป็นชอบนะเช่น เออ คนทั่วโลกเขามองว่าสิ่งเนี้ยมันไม่ดีแต่เราเนี่ยประหลาดมองว่าดีเช่น เด็กแว้นอย่างเงี้ยเออบิดมอไซค์แง่แบบว่าเสียงดังแบบว่าคนที่ได้ยินแทบหูแตกอะไรเงี้ย คนที่เขาได้ยินเขาก็ตะโกนด่ามาแต่เรากลับว่าโอ้เท่จังเลยอะไรเงี้ยคือการเห็นผิดเป็นชอบนะครับก็ไม่ควรนะอันนี้คือสิบอย่างนะที่ไม่ควรทำนะอยู่ในหลักธรรมที่ควรละนะอกุศลกรรมบทสิบ อ่ะ อันนี้ก็คือนิโรธแล้วนะครับนิโรธก็คือความดับทุกข์ นะดับทุกข์แล้วก็คือความสุขเมื่อเราไม่มีทุกข์เราก็มีความสุขนะครับนั่นคือสุขสองสุขสองเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นสองรูปแบบด้วยกันคือนิรามิสุขนะครับเออนิรามิสุขเนี่ยก็คือ ความสุขจากการหลุดพ้นจากกิเลส ก็คือ หลุดพ้นประมาณว่าไม่อยากได้ไม่อยากมี ก็ทำให้เรามีความสุขกับอีกแบบหนึ่งคือสามิสุขสามิสุขก็คือความพอใจจากกามคุณทั้งห้าเช่น อยากได้ของชิ้นเนี้ยสมมุติอยากได้นาฬิกาแบบว่าแพงมากนาฬิกาเรือนละห้าล้านอะไรประมาณนี้แล้วเราได้มาแล้วเราดีใจมีความสุขมากอันนี้เนี่ยคือสามิสุขก็คือ ความสุขจากความอยากได้อยากมีอยากเป็นนะครับนะแต่ถ้าเกิดสมมุติ เออ เราได้สามิสุขเนี่ยก็จะเป็นแนวแนวละกิเลสก็คือแบบว่าใกล้นิพพานแล้วอะไรประมาณนี้นะเป็นนักบวชเออความสุขจากการที่ ไม่อยากมีไม่อยากได้ไม่อยากเป็นละกิเลส ได้ทั้งปวงอะไรประมาณนี้นะเออคือนิรามิสุขซึ่งส่วนใหญ่เราเนี่ยก็จะเป็นสามิสุขกันเพราะว่าเราก็ยังบุคคลของทางโลกอยู่นะยังไม่สามารถละทางโลกได้ส่วนใหญ่เราก็จะเป็นสามิสุขก็คือความพอใจในกามคุณทั้งห้านะเออ อ่ะอันนี้หมวดสุดท้ายละหมวดสุดท้ายอันนี้ก็คือมรรคหลักธรรมที่ควรเจริญนั่นก็คือควรปฏิบัติอ่ะอย่างแรกคือสติปัฏฐานสี่นะครับก็คือการกำหนดสติอย่างประเสริฐเออ นะมีอะไรบ้างหนึ่งกายานุปัสสนานะครับกายานุปัสสนาเนี่ยก็คือการพิจารณาร่างกายว่าเอ้ยร่างกายเนี่ยมันไม่ใช่ของเราอันนี้ส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นตอนที่เรานั่งสมาธิเนาะสติปัฏฐานเนี่ยนะ อ่ะพิจารณาร่างกายเรานั่งสมาธิใช่ไหมเราก็พิจารณาว่าเออเนี่ยร่างกายของเราเนี่ยแม้ว่าเราเราจะสวยหล่อแค่ไหนเนี่ยสุดท้ายคือเราก็ต้องตายแล้วร่างกายเราก็ต้องกลับสู่พื้นดินหรือถูกเผาไปก็ว่าไปนะครับสองคือเวทนานุปัสสนานะครับอันนี้ก็คือการพิจารณาว่า ขณะเนี้ยที่เรานั่งสมาธิอยู่เนี่ยเรากำลังมีความสุขหรือความทุกข์หรือเฉยๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีอยู่แค่ สามรูปแบบ นะ ความสุข ก็คือยิ้มนะครับความทุกข์ ก็คือหน้าบึ้ง แล้วก็ตรงกลางก็คือเฉยๆไม่ได้รู้สึกอะไรตอนนี้ก็คือความคิดแบบว่างเปล่าโล่งๆนะครับ สามคือจิตตานุปัสสนา อันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าจิตปรุงแต่ง จิตพื้นฐานของเราเนี่ยก็มีแค่สุขทุกข์แล้วก็ เฉยๆนะแต่พอมาปรุงแต่งปุ๊บเนี่ยมันก็จะได้เป็นอารมณ์ต่างๆอ่าก็คือดูตามโลกอีโมจิพวกนี้นะครับ พิจารณาว่าตอนนั้นเนี่ยเรามีอารมณ์แบบไหนเออตอนนั้นเนี่ยดีใจ เออ มีความรัก เออตื่นเต้น โกรธ เอออะไรประมาณนี้ก็คืออารมณ์ต่างๆก็คือเอาแยกออกมา เช่นอ่ะถ้าครูบอกว่า กำลังมีความรักกำลังมีความรักเนี่ยมันจะอยู่ในหมวดไหนระหว่างสุขทุกข์เฉยๆมีความรัก มีความรักก็ต้องเป็นสุขเนาะเออถ้าเกิดบอกว่าโกรธ เออความโกรธนี่จะอยู่ในหมวดไหนเป็นการปรุงแต่งของอารมณ์เอ่อของจิตแบบไหน ระหว่างสุข ทุกข์เฉยๆ ความโกรธก็คือการปรุงแต่งที่เกิดจากเอ่อที่มาจากความทุกข์เนาะเออพวกนี้ก็ให้เรารู้ไว้จิตตานุปัสสนาก็คืออารมณ์ตามอีโมจิพวกนี้นะครับซึ่งก็มีมากมายร้อยแปดนะครับอารมณ์ของมนุษย์เรามีมากมายนะ อ่ะสุดท้ายคือธรรมานุปัสสนานั่นก็คือพิจารณาถึง สาเหตุแล้วก็ผลของสิ่งต่างๆนะครับว่าทำไมทำไมถึงเกิดอย่างนั้นทำไมถึงเกิดอย่างนี้แล้วจะแก้ปัญหายังไงถ้าทำแบบนี้แล้วจะเกิดอะไรขึ้นต่ออะไรประมาณนี้นะครับนะก็คือ คล้ายๆเหมือนกับที่พระพุทธเจ้าอ่ะตรัสรู้อริยสัจสี่อ่ะก็คือรู้ว่าทุกข์คืออะไร รู้ว่า จะดับทุกข์ยังไงรู้ว่าทุกข์ดับทุกข์แล้วเป็นยังไงอะไรประมาณนี้นะครับก็คือคิดเรื่องความเป็นเหตุเป็นผลของสรรพสิ่งทั่วโลกนะเอออันนี้คือสี่ข้อเวลานั่งสมาธิสติปัฏฐานสี่นะครับ อ่ะคุณจิรติธรรมสี่นะครับหลักธรรมในการรักษาวงตระกูล เออทำสี่ข้อนี้อะไรเงี้ยแล้วเนี่ยนะครับ เอ่อตระกูลหรือว่าครอบครัวของเราเนี่ยก็จะเจริญรุ่งเรืองนะครับหนึ่ง นั่นก็คือแสวงหาสิ่งของจำเป็นในครอบครัว ซึ่ง เอ่อโดยพื้นฐานก็คือปัจจัยสี่เนาะ เออปัจจัยสี่มีอะไรบ้าง เออที่อยู่อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคนะครับสี่อย่างแต่ถ้าครอบครัวไหนแบบว่า ต้องการมากกว่านี้ก็แล้วแต่เนาะแต่ว่าในปัจจุบันนี้เนี่ย บางครั้งสี่อย่างนี้มันก็ไม่พอแล้วนะครับเพราะว่าโลกเรามันก็ไปไกลนั้นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งก็คือเงินนะครับการทำงานหาเงินเข้าบ้านนั่นเองนะครับเงินเนี่ยมันสามารถแปลงเป็นสี่อย่างนี้ได้นะครับนะสองคือซ่อมแซมของที่เสียหายไม่ใช่แบบว่าอยู่บ้านแล้วแบบของพังๆผุๆขาดๆก็ปล่อยวิ่นอยู่หมกอยู่กับมันแบบนั้นนะครับก็ไม่เจริญหูเจริญตาก็จะทำให้จิตใจของคนในบ้านหดหู่นะ สามก็คือการพอประมาณในการใช้จ่ายสี่ก็คือตั้งคนดีเป็นหัวหน้าครอบครัวหัวหน้าครอบครัวนี่คือสิ่งสำคัญมากนะเช่นสมมติแบบเธอมีหัวหน้าครัวแบบหัวหน้าครอบครัวติดเหล้าอย่างเงี้ยเอาเงินแบบว่าไปซื้อเหล้ากินทุกมื้อ เออครอบครัวก็ยากจนแต่ถ้าเกิดว่าเธอมีหัวหน้าครอบครัวที่ดี คือเป็นคนเก็บเงิน เป็นคนวางแผนการใช้เงินในบ้านเออวางแผนธุรกิจทำให้เงินงอกเงยเติบโตอะไรประมาณนี้ก็จะทำให้คนอื่นในบ้านเนี่ยพลอยสุขสบายไปด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือกผู้นำครอบครัวก็สำคัญนะครับสี่ข้อนี้นะครับจะทำให้ครอบครัวของเราเจริญรุ่งเรืองนะกุญจิรติธรรมสี่ นะอ่ะมาดูต่อไป อ่ะดรุณธรรมหกนะครับดรุณธรรมหกเนี่ยก็คือทางแห่งความสำเร็จเออหกอย่างที่จะทำให้ชีวิตของเราประสบความสำเร็จนะครับ หนึ่งอโรคยะ รักษาสุขภาพของตัวเองให้ดีอย่าให้เจ็บป่วยสองศีลคือมีระเบียบวินัยนะครับทำตามกฎระเบียบต่างๆสามพุทธานุมะก็คือได้ คนดีเป็นแบบอย่างก็คือมีไอดอลประจำตัวมีไอดอลที่เราเอ่อเทิดทูนเขาแล้วก็มองว่าเขาเนี่ยเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตประมาณนี้นะครับสี่สุตตะตั้งใจเรียนนะ การเรียนเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญถึงแม้ว่าบางอย่างเราอาจจะมองว่าเอ้ยโตไปมันไม่ได้ใช้แต่อย่างน้อยๆเลยเนี่ย มันมันก็ออกมาในผลเรื่องของคะแนนสอบซึ่งคะแนนสอบนั่นเองก็ต้องไปใช้เรียนต่อในระดับสูงต่อไปนะครับจบปริญญาตรีทีนี้แหละจะได้รู้ว่า บริษัทต่างๆเขาดูเกรดดูมหาลัยที่จบอะไรพวกนี้ด้วยนะครับในนี้แหละก็จะคือจะสำคัญตรงนี้นะครับ ห้าก็คือธรรมานุวัตรเออทำแต่สิ่งถูกต้องดีงามหกอลินตามีความขยันหมั่นเพียรพวกนี้ก็คือเป็นแง่บวกในชีวิตหมดเลยถ้าทำก็คือชีวิตเธอก็จะประสบความสำเร็จนะครับทำอะไรก็สำเร็จนั่นเองนะ อ่ะอันนี้ยาวเลยบุพนิมิตของมัชฌิมาปฏิปทานะครับ มัชฌิมาปฏิปทาถามก่อนรู้ไหมว่ามันคืออะไรมัชฌิมาปฏิปทา เออมัชฌิมาปฏิปทาก็คือการเดินทางสายกลาง นะเออ ก็คือตอนแรกเนี่ยพระพุทธเจ้าก็ทรมานตัวเองใช่ไหมทุกขกิริยานะแล้วก็ไม่บรรลุมรรคผลสุดท้ายคือเริ่มกินข้าวเออแล้วก็ทำให้มีสติมากขึ้นนะปัญญาก็เกิดนะแล้วก็บรรลุเป็นสัมมาสัมพุทธเจ้าในที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทางสายกลางไม่ตึงไม่หย่อนเกินไปเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ เราทุกคนควรทำนะครับไม่ตึงไม่หย่อนเกินไปนะตึงเกินไปก็ไม่ดีหรือ ปล่อยหย่อนยานเกินไปนี่ก็จะทำให้ชีวิตเหลวเป๋วเละเทะนะครับ อ่ะเจ็ดข้อนะครับหนึ่ง กัลยาณมิตรตานะครับมีเพื่อนดีสองศีลสัมปทาก็คืออยู่ในวินัยนะครับเออก็คือทำตัวให้มันดีอ่ะนะครับสามฉันทสัมปทานะครับก็คือ ความอยากที่จะทำสิ่งต่างๆที่เกี่ยวกับความดีงามนะครับอืมนะความอยากนะสี่อัตตสัมปทาฝึกฝนพัฒนาตนเองห้าทิฏฐิสัมปทานะครับก็คือมีหลักความคิดที่ถูกต้องดีงามนะไม่ใช่แค่ทำไม่ใช่ว่าทำดีเอาหน้าแต่ว่าเบื้องหลังแบบว่าอยากทำชั่วแบบว่ามีแผนอะไรซับซ้อนอยู่ในใจอันนี้ก็ไม่ควรนะครับนะหกอัปปมาทสัมปทานะครับก็คือไม่ประมาทนะแล้วก็โยมโยนิโสมนสิการนะครับเออฉลาดคิดแยบคายนะครับให้เห็นความจริงหาประโยชน์ได้นะคือคิดวิเคราะห์ให้มันเหมือนกับว่า ให้เราเนี่ยมองถึงเหตุและผลของสิ่งต่างๆด้วยเวลาเราจะทำอะไรนะครับนะ อันนี้คือเจ็ดข้อ อ่ะ อันนี้เนี่ยจะตรงกันข้ามกับหลักธรรมไหนเออชื่อคุ้นๆไหมกุศลกรรมบทสิบ เออ อ่ะอันนี้อันนี้ครูขอโทษครูขอแก้นิดนึงนะกุศลกรรมบทสิบเนี่ยจะต้องเป็นไอ้นี่นะกรรมดีนะไม่ใช่กรรมชั่ว อ่า ครูไม่อยากอ่านใหม่แล้วมันใกล้จะจบแล้วนะขออภัย <laughs> อ่ะกุศลกรรมบทสิบนั่นคือกรรมดีนะครับตรงกันข้ามกับอกุศลกรรมบทสิบอันนั้นคือกรรมชั่วนะอ่ะก็จะแบ่งออกเป็นสามรูปแบบเหมือนกัน เหมือนกับอกุศลหมดเลยแต่ว่าเติมคำว่าไม่เข้าไป เออจากอกุศลกรรมบทสิบเนี่ยฆ่าสัตว์ตัดชีวิตกุศลกรรมก็คือไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนี่คือจะตรงกันข้ามกันหมดทุกอย่างนะครับไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดปดไม่พูดหยาบไม่พูดส่อเสียดไม่พูดเพ้อเจ้อไม่โลภไม่พยาบาทเห็นชอบตามทำนองคองธรรม นะครับเอออันนี้ก็คือด้านตรงข้ามของอกุศลนะครับจำอย่างหนึ่งนักเรียนก็จะจำอีกอย่างหนึ่งได้เพราะมันตรงข้ามกันนะ อ่ะอันนี้สุดท้ายละมงคลสามสิบแปดเออ ก็ไปอ่านเอาเอง <laughs> เยอะมากนะครับอันนี้เนี่ยสามสิบแปดข้อถ้าเราปฏิบัติตามก็แน่นอนว่าชีวิตเราก็จะดีนะครับเพราะพวกนี้ก็คือเป็นการกระทำแง่บวกทั้งหมดนะเช่นการไม่คบคนพาลนะครับเออการมีบัณฑิตเป็นเพื่อนเงี้ยก็คือคบคนดีคนมีความรู้นะก็จะพากันไปที่ดีนะมีจิตไม่โศกาจิตเกษมเป็นผู้ว่าง่ายมีความอดทนพวกนี้ก็คือการกระทำแง่บวกทั้งหมดนะเออ อ่ะอันนี้ก็คือ หลักธรรมทั้งหมดในตอนมสองที่เราควรจะรู้นะครับนะในกรอบของหลักธรรมอริยสัจสี่ที่เป็นกรอบใหญ่นะครับเอออ่ะเรามาทบทวนในเรื่องของอ่ะกราฟนี้อีกครั้งหนึ่ง อายตนะหก อายตนะหกคืออะไร เออก็คือสัมผัสทั้งหกนะครับ หูได้ยินจมูกได้กลิ่นอะไรประมาณนี้นะเออยังจำได้อยู่เนาะ สมุทัยก็คือหลักธรรมที่ไม่ควรเอามาทำนะบัญญัติไว้ว่าให้รู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับกรรมอกุศลแล้วก็อบายมุขนะครับนิโรธนั่นคือขั้นสูงแล้วทำทุกอย่างทำมันทำให้เราบรรลุแล้วนะครับนั่นคือสุขสองก็แบ่งเป็น นิรามิสุขกับสามิสุขนะครับสามิสุขก็คือความพอใจในกามคุณทั้งห้าก็คือความอยากได้อยากมีอยากเป็นอะไรประมาณนี้นะเออ และสุดท้ายคือมรรค มรรคก็คือการปฏิบัติเอ่อ ถึงการปฏิบัติที่ดีงาม เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ควรปฏิบัติตามก็คือธรรมที่ควรเจริญนะครับ ตอนมสองเราก็จะเรียนอยู่ทั้งหมด หก หลักธรรม นะก็ตามนี้นะครับ ในกรอบของอริยสัจสี่สำหรับวันนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ อย่าลืมเช็คชื่อสรุปข้อมูลใต้เอ่อ ใต้โพสต์นี้ด้วยนะ เป็นคอมเมนต์นะครับสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้สวัสดีครับ